โอ้ยได้ของใหม่ยัง เดี๋ยวหัวหน้ารีไวน่าจะมาแล้วล่ะ นี่ไง อ๋อตัดเดี๋ยวโหตัดเลยนี่นะ คือเล่าแบบเป็นฟอนต์เลยครับ เกิดการสูญเสียมากมายของ เหล่าทหารกับ เหล่าไทยเหล่ามนุษย์ปะทะกับไททัน นี่ครับ ปีกแห่งอะไรปีกนั่นแหละที่แบบเจาะไปข้างนอกเพื่อแบบปราบปรามเหล่าไททันเพื่อที่แบบ คอยฟื้นฟูแล้วก็ ให้แบบเรียกว่าเดี๋ยวสร้างความหวังให้กับทุกคนนะครับผมหน่วยแบบหน่วยบุกอะเรียกว่าหน่วยบุกอะประมาณว่างั้นหน่วยจู่โจม โหนี่บทที่2แล้วเหรอ
超大型巨人によってトロスト区の壁が破壊される数時間前、精鋭からなる調査兵団は壁外調査に出発しようとしていた。
หัวหน้ารีวายส่วนนี้ชื่ออะไรนะ
来たぞ、調査兵団の主力部隊だ。エルヴィン団長、巨人どもを蹴散らしてください。
เออวิน
見ろ、リヴァイ兵士長だ。
นี่ครับรีวาย
一人で一個旅団並みの戦力があるってよ。
อ๋อ มายังรอ
ち、うるせえな。
みんなの羨望の眼差しも、あなたの潔癖すぎる性格を知れば幻滅するだろうね。
調査兵団による壁外調査の主な目的は、5年前に陥落したウォールマリア奪還のための
นี่ครับ คือออกไปข้างนอกนะฮะผม เพื่อไปกู้กำแพง วอร์มาเรียคืนนะฮะ
布石を打つことにある。廃墟と化した町や村に兵站拠点を設置し、壁を破壊されたシガンシナ区に
ถามว่า
大部隊を送るための進軍ルートを確保する。
ผมชอบในเมืองกับในป่าผมชอบอะไรมากกว่ากันเหรอ ในเมืองมันก็ดีนะแต่ว่ามันรำคาญตรงที่แบบเวลาเข้าตอกซอกซอยหมายถึงแบบพวกมันอยู่ตอกซอกซอยอ่ะฟันขาฟันอะไรยาก เนี่ยอยากเล่นรีไวเขารีไฟน่าจะหาของฟาร์มได้ง่ายกว่านะครับรีไว
この重要な任務を託される調査兵団は人類の英知の結晶である。
เก่ง เขาบอกว่ารีไวน่าจะเป็น นักที่เก่งที่
やれやれ。
ได้เล่นแล้วได้เล่นรีไว ว้าว โอเคแล้วผมคงอาจจะตัดเป็นคลิปๆไปแต่ผมจะเล่นยาวก่อนแล้วกันตอนนี้นี่มีของใหม่ นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะ เลซ่าอะไรพวกเนี้ย ของวัตถุดิบ แต่เราจะไปดูอาวุธครับ ตอนนี้อาวุธของ เราทื่อ มีระบบใหม่ นั่นคือการ ผสมของใช่ไหม เดี๋ยวนะ เบส ตัวหลักเหรอ อ๋อ เป็นการบวกเพิ่มสมรรถนะของดาบเหรอ รวมเป็นอันเดียวกัน แต่ผมขอดูดาบก่อน มีดาบอะไรใหม่ปะ ไม่มีเลยเหรอ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมลองดูก่อนนะ ดาบเบสหลัก ถ้าเป็นอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยว ผมลองดูอันนี้อัปเกรดดาบได้ปะ อัพไม่ได้ ของไอ้นี่มันขาด มันคืออะไรหายากเหลือเกิน เดี๋ยวผมลองดู คนเรามันต้องลองครับ แฟบแฟบ บอกแค่เนี้ย อ่ะ เอาก็เอา อันนี้ดาบผมก็มีอันเดียวแล้ว ยังคิดอยู่เลยว่าสมมุติว่าเราอัปเกรดพวกนี้แล้วมันจะดีกว่าไหม เนี่ย ของวัตถุดิบพวกนี้ก็หายากนะฮะ แต่ของนี่มันดูไม่ค่อยดีอะไรสักครั้งเลย ผมว่าผมต้องไปหาแร่เอาเองอ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ของพวกนี้มันมีขายอยู่แล้วไง เดี๋ยวนะ นี่นับเกียร์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่ได้เลย เนี่ยมันอะไรอะหายากมากเลย มันต้องไปหาจากไหน ต้องหาจากนอกนั่นแน่นอนเลยฮะ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นก่อนก็ได้ ลองมาดูซิว่าหัวหน้ารีวายใช้ดาบกระโถยเลยจะเป็นยังไง มาใช้ดาบโรยถ้วยกันดู ดูซิว่าหัวหน้ารีวายจะฟันเหมือนแค่ไหนครับ
兵站拠点を設置するのはここか。やる。クソみてえに荒れてやがる。
兵長、後続の本隊は予定通り到着できそうですね。
เหมือนกันเลย
よし。エルヴィンの到着まで
เฮ้ย
うざってえ奴らを片付けるぞ。
โอ้โหท่าเนี้ยชอบชอบ
やる。
เอาเอ้ย
邪魔だ。さっさと肉を削いでやる。おとなしくしてろ。
了解しました。
ฮึ เนี่ยแหละท่านี้แหละแบบโอ้โห
面白い面しやがって。
อะไรนี่ใครล้ม ใครล้มต้องซ้ำมันต้องซ้ำ
俺の敵か。チキショウ。悪いな。
ฮึบ วู้ฮู้
やる。
ต้องเอาแร่มาครับ ตัดแขนแม่งเลย แล้วมันล้มตรงนั้นพอดี เฮ้ย เฮ้ย
面白い面しやがって。連弾。苦戦してやがるのか。
วู้ ฮึบ
まとめて相手して。
อุ้ยโดนตีน
巨人を倒し、辺りを制圧しなければ。
เดี๋ยวเสียฟอร์ม เสียฟอร์มเสียฟอร์ม เอา
やる。
เดี๋ยวนะเฮ้ย
大人、どうした化け物。
เอาละจะไปไหน เนี่ยเอาอีกอะ มึงจะวิ่งไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแขนยังไม่ขาด เอาใหม
おとなしくしてろ。
่ ขาดแล้ว เฮ้ย
さすがです兵長。私もお役に立てるよう頑張ります。
まとめて相手して。
แสบแก้หูซะ มันจะแสบไหมเนี่ยถ้าไม่แสบก็ตัดแม่งเลย เฮ้ย
そろそろ時間だ。急ぐ。どうした化け物。
โอ้ยมาจากไหน เดี๋ยวนะ
まとめて相手して。
ปุ๊บชุบ ดูมันมอง แก๊สหมดโว้ย
塵一つ残さずとはいかない。ひとまず掃除は終わったか。さっさとエルヴィンと合流しねえと。
เดี๋ยว ปึ๊บ โอเคเปลี่ยนดาบแล้วดาบผมทื่อจริงๆแหละ
まとめて相手して。
เฮ้ย จ้าเรียบร้อย
俺は次に行く。ここは任せた。
ชุบนี่
エルド。
ว้าว
兵長、わざわざすみません。これで補給班を展開できます。
ชุบ แล้วไงต่อ
総員展開。補給班を援護しながら
คือต้องไปช่วยใช่ไหมเนี่ย
予定の配置につけ。
まとめて相手してやる。
ไอ้นี่ไม่มีของ เฮ้ย ฆ่าซะเลย
救援要請。無視はできねえ。
援護班は中心部の巨人を誘い出し、
どうして
町の外側で各個撃破せよ。リヴァイ、
เฮ้ย
我々は中心部を制圧し、
พายุหมุนดอกซากุระเลยทีเดียว
拠点設置箇所を確保する。
了解だ。おとなしくしてろ。
เดี๋ยวเราต้องไปช่วยก่อนเพื่อเอากำลังครับเอาพักพวก
どうして化け物。
เฮ้ย
ああ、承知した。いいところに来た。手を貸せ。
เฮ้ย เอาอีกนะพี่
了解しました。
承知した。
やる。
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
おとなしくしてろ。
เฮ้ยนี่เฉือนเรียบร้อย
俺の敵じゃ。
โอ้โอ้อ้าวเอา
警戒するか。
お前の鼻は確かだからな。気をつけろ。
โอ้ แกจะหมดแล้ว แล้วกระเป๋าไปอยู่นู่นเลยนะ เอาช่างเถอะ กระเป๋าแล้วไง
予想より巨人が多いな。リヴァイ、補給を怠るなよ。
ไม่ต้อง ไม่กลัวไม่กลัวรีไวคู่นี้ตัดเรียบตัดเรียบสองขา
おとなしく。報告。
จะจับอะไร
飛行士が再び出現。補給班が狙われています。
補給班が壊滅してはまずい。
เฮ้ย
リヴァイ、
俺の敵じゃ。
飛行士の対処を優先しろ。
まとめて相手してやる。
救援要請ね。
โอ้ยเดี๋ยว
助けに行かないと。
俺たちを追ってこない。飛行士だ。
เฮ้ย
おとなしく。あいつがいちゃ拠点は築けね
เฮ้ย
え。やるぞ。
เดี๋ยวติดอะไรติดอะไร
やる。
โอเค นั่นแหละ
俺の敵じゃない。
นี่ไง อ๋อเลสซี่ผมโหลดเสร็จแล้วด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยว มองหน้าเหมือนจะหาเรื่อง ผิดคนแล้วไอ้น้อง
おとなしくしてろ。次から次へと。
ขอบใจมากเพื่อน
まだ殺され足りねえか。
町の中心部を制圧しないことには
บอกแล้วเล่นรีวายครับ
キリがありませんね。
damage จะแรงกว่าเดิม แต่เราไม่มีแก๊สไง
化け物。
เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นก็พี่ใหญ่พี่ยักษ์พี่เบิ้มเลย โอ้เจ็บ เดี๋ยวนะไปเอาแก๊สก่อนดีกว่า ไม่มีแก๊สแล้วมันฟันไม่มัน ดีละเหลือเฟือ
悪いな。
โทษทีนะ ต้องใช้แก๊สเจ้าแล้วล่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปหาเจ้านั่นด้วยดีกว่า โอ้ยยังมีเวลาถมเถ เอามา ดีมาก อุส เอามา เอามาให้หมด เดี๋ยวผมไปช่วยนั่นก่อน ตอนนี้แก๊สผมมีเหลือเฟือแล้ว ทนหน่อยเด้อ เดี๋ยวไปช่วยบ้านกันก่อนครับ เฮ้ย
どんな巨人だろうと倒しやし。
เฮ้ย
俺の敵じゃない。
เฮ้ย เรียบร้อย
了解しました。
まとめて相手して。
เฮ้ย
おとなしくしてろ。
คนเดียวสู้ไม่ได้งั้นเหรอ เดี๋ยวจะเป็นลูกน้องของรีวายผู้นี้ได้อย่างไร จะล้มมาทับจะล้มมาทับ
面白い面しやがって。
เฮ้ยจ้ะ วู้ฮู้
兵長、俺のためにありがとうございます。
どうした化け物。
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮียใจเย็น เดี๋ยว เอาจากการนี้ก่อนดีกว่า
まとめて相手して。
มันมีตัวเกะกะ
そのまま潰す。
ไม่โดนพวก เติมใบมีดก่อน นี่แสบตา เฮ้ย
まとめて相手して。お前ら。
อ้าวเผลอกดขวาชิบหาย <laughs> ผมเผลอกด โอ้โดนเลยรีวายกูสั่งปุ๊บโดนปั๊บ อ๋อ โอเคเขาแขนมันบังไว้เหรอเลยนั่นไม่ได้
救援要請ね。助けに行かないと。
街の中心部の巨人は片付いたな。あとは。
เผลอไปกดอันตีด้วย
リヴァイのおかげで補給班は無事だな。
เซ็งเป็ดเลย
各班、兵站拠点の設置にかかれ。
ไอคนของอยู่ไหนของ คนของ อ๋ออยู่นี่เอง
助かった。
เตรียมพร้อม ระดับหัวหน้ารีวายพรุ่งนี้แล้วพร้อมเสมอ เอามา
助かった。
เดี๋ยวไปช่วยลูกน้องเราก่อนครับ
やる。
大変だよ。南から巨人の群れがこっちに向かってる。
บางทีมันอยู่มุมเราฟันไม่ได้ไง
俺たちに引き寄せられてきたよ。邪魔だ。ふざけた真似をする前に仕留めるぞ。
โอ้ เฮ้ย
俺の敵じゃない。やる。
เอาแล้วนะ
巨人どもめ、ぶっ潰してやる。
เฮ้ย
邪魔だ。
อ๋อมีคนตัดแขนไปแล้วเหรอเร็วดีแฮะ
おとなしく。
巨人の様子がおかしいな。南側の巨人のところに集まってるのかな。
ฮึส
あいつらも貴公子だったのか。
เอาละ
合流されるとひどい。
ทุกคนพร้อม อ้าว
止めるぞ。
รีวายเราวืดเลย
おとなしくしてろ。
เมื่อกี้ฟันวืดเลย
リヴァイ兵長、助かりました。おかげで補給班を展開できます。
まだ貴公子がいやがる。軍隊、周囲をしっかり見張ってろ。
ฮึส
了解しました。ここはお任せを。
เอาแล้วนะ เฮ้ยตัดขา โดนมืออีกแล้ว
ああ、
คือแบบโดนลูกหลงอ่ะ
こんなに貴公子がいるんだから、一体ぐらい生け捕りにしても。
มุมอับอีกแล้ว
ダメだ。巨人を捕獲してる余裕はねえ。面倒を起こすんじゃねえぞ。
ไปอยู่อะไรมุมอับ ล้มทำไมลุกขึ้นมา
拠点設置完了まで巨人を近づけるな。
ฮึส ฮึ อ้าวปวดหูปวดหู เฮ้ย
邪魔だ。
ก็ นี่ไง แกจะหมด ใบมีดต้องเปลี่ยน ยิงหกโอ้โหแล้วยิงแสงยิงให้หมด แล้วแกจะไปไหนไอ้ไททัน
邪魔だ。
ล้มอย่างนี้เสร็จสิครับ
まだ巨人がこんなに立て続けに戦うなんて。
どうして限界か。下がって構わねえぞ。
いえ、
อ้าว
兵長、やります。
どうして化け物。
やらせてください。
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ เอานะ เอาโอ๊ย ไกลไปนิดใกล้ไปนิดนึง นี่ตัวอะไรวะ อ๋อนักกล้ามแน่เลย เดี๋ยวนะ
厄介なのが出てきやがった。
โอ้โห เดี๋ยวนะขอเก็บก่อน
悪い。どうした化け物。
อย่างนี้แหละมาเลยเอาเฮ้ยติด อุ้ย
おとなしくしてろ。
นี่ เฮ้ย
お前ら腹をくくれ。
เอาละ ลุยเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่ ขาแข็งเหลือเกิน ขาแข็งเงี้ยชอบ แข็งนักเหรอแข็งเหรอ เดี๋ยวจะตัดให้ทุกส่วนเลยเอาไหม เอา โอ๊ยโดนยังโดนเหรอเนี่ย โอ้ ดีวายกูโดน โอ้ย
まとめて相手して
จะหนีไปไหนตบกูแล้วหนีเหรอตบกูแล้วหนีเหรอ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ตัด
邪魔だ。
了解しました。
โอเค
俺の敵じゃない。
ยิงแล้ว กดหัวเข้าไป
まとめて相手して。
เฮ้ยยังมีแขนอีกเหรออ๋อมันงอกได้เหรอไม่ใช่เปล่า ไม่ เพราะว่าไททันก็มีพลังในการรักษาแขนนี่นะ
邪魔だ。
了解。
เอาแล้วนะขอเป็นแก๊สก่อนเอาละ เมื่อตายของแกแล้ว ไททัน เจอลุมกระทืบเข้าไปตาย เหนื่อย
俺たちの勝ちだ。みんなよくやった。
ทุกคนทำได้ดีมาก ครับเหนื่อยมาก
さすがは特別作戦班だな。
当然の仕事です。
やめてよ、団長にバカだと思われるでしょ。
ดมกินอีกแล้ว
残念。もうこの辺りに巨人はいないってさ。
ไม่มีแล้วครับดมแล้วไม่มีไททันแล้ว
それでいい。
นั่นแหละดีแล้ว
今回の調査ではさらに先まで進む。
ええ、そんな、あの子たちの死体を調べる暇もないのかい？いいかい、そもそも巨人の死体が蒸発するメカニズムってのはって。
エルヴィン、あのクソメガネはほっとけ。
ああ、シガンシナ区までの進軍ルートを一日でも早く確保する必要がある。行こう。我々に課せられた使命を果たすんだ。
จบยัง เหนื่อยมาก โอ้ย15 นาที ไอ้เราก็ฟันมันเลย โอ้ย มีของ B ครับ ของใหม่ แน่อ๋อ ของใหม่น่าจะอยู่พวกด่านพวกนี้แหละ โอ้นี่ผมเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้1 ชั่วโมงกับอีก40 นาที โอเค โอเคครับเอาเป็นว่าในส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ
やれやれ。
Attack on Titan part นี้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งผมเล่นยาวแล้ว อย่างที่ผมบอกคือผมจะ ตัดเป็น part ๆไป ซึ่งตอนนี้เราได้เล่นเป็นรีวายแล้ว ซึ่งในหมู่ตัวละครเนี่ยเขาบอกว่ารีวายเนี่ยเก่งที่สุดแล้วนะครับผมนะ ใครที่ติดตามดู ซีรีส์ Attack on Titan ก็รู้ดีแล้วนะครับผมนะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปของ Attack on Titan นะผมว่าจะเป็นยังไงในเรื่องจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย